สวัสดีครับพบกับแมทชิ่งแวนการ์ด พรีเมียมสัปดาห์นี้เราจะรอเรือกระดกลิ้นยาวๆอ้าว เฮ้ยกลับบ้านไม่ได้
เออฝนตก
เล่นการ์ดกันดีกว่าเฮ้ย
ฝนไม่ตกก็ไม่ได้ฮะ
ผมตกก็มาตีการ์ดกันดีกว่า
เออครับ
มาพี่นุกเล่นอะไรครับวันนี้
ไอเหมือนเดิมโกพาลาดิน
โกฮารินที่ปลด limit
มันจะใช้คำว่าปลดเลยมันไม่เคยโดนมากกว่าในแพลตฟอร์มนี้
มันไม่โดนใน format นี้นะเราก็เลยใส่อะไรใส่ได้ใส่หมด
ใส่สุด
เอ้โกใส่สุดนะครับ
ใส่แบบ
เจอกับ
วี
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เช่ครับ
พี่เชษเล่นอะไรครับวันนี้
เพลมูนสาย วีเทมเมอร์ครับ
บีทเทมเมอร์บันนี่อ่ะ
มันนี่ครับ
เอ้บันนี่บอย ปะทะกับ กุ๊กวินแบบ ไร้ขีดจำกัด
กูควินวีไลท์ขีดจำกัดอะไม่ใช่คำนี้ดีกว่า
เฮ้ย ใส่โอเวอร์ป่ะ <laughs> อ่ะลุย
พอเราได้ใส่อัติมายังไงล่ะ
เออ
ตอบว่าพี่
คิดว่าชอบ
แล้วยัง
คอนใจโอเคผมเริ่มก่อน
ต้องตอบทุกตาเลยวะเนี่ย
อ้าว
อ่ะซับก่อนลืม เฮ้ยสองใบสองใบสองใบ
เดี๋ยวค่อยสับก็ได้ ไปแค่นั้นก็ได้
เอาทิ้งไว้งั้นนะ
นี่อ่ะตัดโอเวอร์
เพลมูนสายอะไรนะครับเพลมูนสาย
สองใบ ตัดโอเวอร์ให้
บันนี่ที่เราถามมาของดีเวส01นั่นเอง
โชคดี
เดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูเดี๋ยวรอดูที่คลิปนะครับนี่
ไม่โชคดีเริ่มหลัง
พอแตกเด็กใหม่แล้วก็ค่อยยังชั่ว
เปลี่ยนสีครับ
เปลี่ยนใบเดียว เล่นไม่ได้
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
บอกเลยสายนี้พอมาเล่นพรีเมียมมีความโกงอยู่
วีใช่ไหม
เมื่อกี้เพิ่งเห็นเหมือนกัน ตอนรอบก่อนที่มารอบนี้ โทรศัพท์ใครเนี่ย
ไม่ใช่ของผม
เราไม่มีใครโทรหาอยู่แล้ว
โอ้ยเศร้าเลย
เศร้าอะไรเงี้ย
โกใส่อะไรก็ได้ใส่หมดเลย <laughs> สิวาสี่ใบ
เอาละ
เอาเลย
เอาเดี๋ยว ไม่ จุดหนึ่ง
เพราะแม่แห่งความบันเทิงเพอร์ซิวาสี่ใบ
เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดโอ้ย
คือ เมื่อกี้จากรอบก่อนนะเนี้ยคนเล่นเขายังงงอยู่เลยว่าเพอร์ซิวาล
ใช้ได้แค่ครั้งเดียว
ต้อง ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าโดน limit หนึ่งมาตลอดใช่ไหม
ใช่
ก็เคยกดกันครั้งเดียวพออ้าวลง skill ใช้ครั้งเดียว
มาจังมาจังละ
ใช้ไม่ได้อีก
แล้ว
จบเลย
เออ
คิดว่าแบบเออได้ปั๊มไม่เยอะ
อ้าวปั๊มไม่ได้สรุปแต่ว่าพอใส่สีแล้วมันง่ายขึ้นรู้สึ
ไลท์โชว์หนึ่ง
ก
สกิลเปิดเจ็ด
สบายขึ้น
โอเค
ตอนที่ผมบอกว่ามันปั๊มสี่เอเซลได้เอเซล
หยิบบีทเทมเมอร์ไปไหนก็ได้ขึ้นมือ
อะไรวะพี่
ที่ต้องการคือเกรดสามใช่ไหมล่ะฉันรู้แล้วนะ
ก็วันเดอร์สมัช ไอดีทายนั่นหน่อยจำจากกอง
ในพีเทเมอร์บ้างดิ
เมอร์แมนจาเลต
ตามมา
จาก
ไหน
อีกที
มือ
บีทครับพี่
อะไรอีกสองละ
ไม่ให้บีทผมอีกแล้ว
แล้วก็
แล้วก็
เลเวนแฮร์
หยิบมากีดอแทนได้ไหม
เลเวนแฮนซ้ำสอง
เอาเพอร์ซิวาปลด
แล้วก็สี่
เล่นมากีดอจะขึ้นใจอยู่แล้วเนี่ย
กลับไปเล่น มาเกดอดีกว่า
แล้วถ้ามี บอลในเซนก็หา ต้องลงจากมือเพราะว่ามันมีการเด็ดกับเบอร์แมนมันมีคู่กัน
อ่ะทีครับ
เข้ามา คี
ฟอนต์ครับ
โอเคไม่พอแล้วโอเคอยู่
โอเวอร์ยัง
มานะ
ไม่โอเวอร์
ขอสกิล
ทาง
ขอการ์ดหนึ่งใบ
อาจจะมี เสียงดังจากโต๊ะใกล้ๆครับเขาเล่นสามก๊กกันอยู่
เกรดสองไม่ต่ำกว่า ขอไปนี้แล้วก็จวนหนึ่งก่อนปุ๊บ ติดตัวนี้สะสม
ส่วนเรา
ให้เด่น แล้วก็ ไปเลย
เดี๋ยวปกเอาน้องกระต่ายกับน้องกระต่ายขึ้นดีกว่า
เอออย่างนี้กระต่ายเขาบวกไหมครับ
หมื่นแวน
เมื่อไหร่จะมีฟอยล์ฮะ
ฮะ
อย่างนี้กระต่ายเขาบวกพลังไหมครับถ้าฝ่ายตรงข้ามมีกระต่ายอยู่บนสนาม
คิวครับเอาแวน
โอ้ได้เข้า
อะไรของเขา
ไหนมาไหม
ไม่เกี่ยว
ได้มา ดาวพลังบรรยากาศจวนหนึ่ง
ไม่ทำนี่
19
ปล่อย
ผ่านจ้า
ถูกครับ
มาเกิดอะไรขึ้น
จิกกันนุกกันนุกกันนุก
พอครับส่วนตัวหนึ่งเอามือไปเข้าโซ่
ได้ข่าวว่า เล่นแล้วไม่ขึ้น
ใช่
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
แต่ต่อไปอ่ะไอ้สิ่งที่ขึ้นยากมันก็จะเอาขึ้นได้เลย
มันมีท่าเหลี่ยมเหรอเช่น
ไม่อยากถามนะท่าน
เฮ้ยอย่า เหลี่ยมกันนะอย่าเหลี่ยมกันนะ
ถ้าเหลี่ยมไปแล้ว
อะไรนะอ๋อขอผิดไม่เป็นไร17ชั้นหนึ่ง
รอคลิปดูคลิปอยู่นะครับครับผม ไม่รู้จะฮาไหมคลิปนี้
แม่บวกหมื่น
นี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพอหน่อยพอหน่อยพอหน่อย
ไม่โซ่
อืม
แล้วก็คอโซ่หนึ่งใบ
อืม
คุณใจร้อน
ลงโซ่
ไอ้โต๊ะนู้นไอ้โต๊ะนู้นเล่นเล่นสามก๊กกันโวยวาย
อืม
มาเรามาดูเกมกันต่อครับ
ไม่ได้บวกได้ก็
คีเข้า
อ้าวไม่ได้บวกได้
ได้เดียว
ได้เข้า
ไม่มันเลยนี่
19
เงียบปิ๊บ
ทำไมถึงบวกได้ครับบอกหน่อย
ไม่ได้บวกฮะบวกได้ต้องมีบันนี่เกรดหนึ่ง3ใบขึ้นไป
อืม
ในโซหรือเรีย
อืม
17ตีบูทนะต้องบูทครับชาร์จหนึ่ง
อืม
ผ่านแล้ว
แดมเดียว เล่นไง
ไม่พอ
ไม่พอ
โอกาสนี้ไม่รู้เลย
<laughs> ไอ้นี่ก็อยากได้ดำเยอะอีกแล้วขาดทำไม
โอกาสทำไม
ไปครับ
<laughs> ขาดได้ขาดก่อน
ไอเซล
เดี๋ยวลึก
จัวหนึ่งงานเข้าแล้ว เทสระบบก่อนไหม แป๊บหนึ่งนะ
การเล่นการ์ดคือการแก้ปัญหาครับไอ้รอบที่ผ่านมาปัญหาไม่ใช่อย่างนี้
ขอไปที่สกิลทอสุ
นี่
จัวหนึ่ง พอดีเลยแต่ว่า
ทำเพื่อใคร เอาแล้วเอาแล้วทำไปแล้วด้วย
ไม่ผมมีวิธี
เอามีวิธี
ขอไปดีครับ
ถือว่าไม่เสียหาย
จน ขอโซน
นี่ บอกว่า
ไม่บวก3,000
เฮ้ยตรงนั้น
ตัวนี้บวก5,000มีให้5,000เขายืม
ไม่ต้องใช้ตีแดงก็ได้ตีอะไรก็ได้
เอาออก
เปิด5 3
เดี๋ยวได้3ใบอย่างนี้มา
3 4เอาไป
แล้วกูตายไม่ตาย มึงลองสู้กับพวกนั้นมา
เฮ้ยนี่ก็ไม่เบานะ
ของเขาไม่ดีของมันดีสุดแล้ว
อย่าไปดินี่
อุ้ย มันต้องใช้ตรงตีไหมแต่มันโอ้ยแต่มันตัว3ใบ
แบนเลย
3ใบไม่รู้ป่ะ
17วันก่อน
ไม่บอกหลังกล่อง ไม่มันก้อนเดียวกัน
ตีแวน
ไอ้บอลตัวนี่หลังกล่องใช่ไหม
บวกหมื่น10 17 22 32
เพื่อโจมตี
35โอเคเอาขึ้นมือ
เมื่อใช้ไพ่โจมตี
12ตีบ้าหนึ่ง
ใช้
เปิด5
แต่ตอนเจ็บ
2
เจ็บ2เดือน
3 4 5เท่าไหร่นะ นี่เลยนะ
เจ็บเลือด2ถ้าเขากันไม่ได้
9เอาไปนี่ เอาไปเดียว
โอ้ยไม่เกี่ยวขวานโอ้ยพี่มันดูไม่เกี่ยวขวานมันควักเลยนะเข้าแน่นอน
คอหนึ่งใบ
อือหือ
12ได้เข้า
2
2ได้ ดอ จั่วก่อน พลัง
เซฟ
เหลือใบเข้าเลือด เหลือใบเดียวเหลือใบเดียว
14 24
โอ้โหเนื้อ
19 19,000บวก5,000 24
นี่ไงนี่ใครจะเจ็บก่อนวะ
ก็เสียตังเลย
ไม่แต่นั่นเจ็บ
เปลี่ยนการ์ดให้ ถ้ามันจั่วป๊อกๆเนี่ยมึงบอกเลย
เอายาไปด้วยเลย
เอาแล้ว
ไม่กินแล้ว
ไม่ไลท์ด้วย
กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะโยนได้ไหม
ฟอสจั่ว เอามือหนึ่งใบเข้าโซ่
มึงฟังกูมันตีกูเข้าใช่ไหมมันตี มันตี
ฟอสเปิดให้
แล้วก็ปล้นมึงด้วย
โอ้โห
บอกไปว่าเขาไม่มีเกรดสามไม่
เข้าเมื่อไหร่
GS
สามารถ
ฮะ
ด้วย
ทิ้งกล่องได้
ก็มันมีเกียร์สามบนมืออะ
ไม่กล้า มันเวทสามเหรอ
เอาเหรอ
เมื่อกี้ไม่เห็นเราเข้าโซ่ไปแล้วอะ
ใช่ ไม่กล้ามันอยู่
ตัวไหนวะ
ก็ใช่
เนี่ย
ยังไม่ประกาศ
เอาแล้ว
ตรงมือเนี่ย
ก็ตี
อ๋อบีเทมเมอร์
วิเทเมอร์แต่คนละตัว
เออบีเทมเมอร์ที่รักกันนะ
รักมากเลยโอ้ยอะไรเนี่ย
เมื่อการไม่โจมตีสำเร็จเนี่ยทำให้
มีบันนี่สามตัวแวนบวกได้หนึ่ง
สอง damage ก่อนนะ
โอเค
ว่าไม่รู้
ตีข้าง
แล้วทำไมมึงพูดอย่างนี้มาทำไมเนี่ยมึงพูดให้กูไว้ใจไว้เฟ่ทำไมจะเลี้ยงมึงแล้วแม่งพูดบอกว่าจะเอาอะไร
แล้วมา ตีแวนไปแล้ว
โอเค
17สุดท้ายหนึ่ง
ไร มึงฟังแล้วกูจะตีอะไรกูตีไม่ถึง
เอ้า
ตีกูไปสุดท้ายตีสามคน
9,000 สองได้
เช็คโอเวอร์ก็ไม่ตาย
เอ้ยกดเทคด้วยเอาเข้าโซ่ คอหนึ่งใบ ตัวนี้
ไม่มีแล้วแค่ตีสามคนไม่ใช้ยาก
เทค เข้าโซ่ แล้วคอหนึ่งตัวคอ
อืม
มึงก่อน
โอ้ยถ้าเกิด ถ้าถึงตะเกตสอง จะมันมากนะ
เอาไม่กัดเข้า
ใช่มันมีโอกาสที่มันนำคนที่หนึ่ง
อ้าว
เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ
มันได้เข้า
ไม่เข้าได้เข้า
ไม่เข้า
เรือ
มีแล้วไม่ไงโอ้ย
ตีข้าง17ชาร์จหนึ่ง เริ่มไปดีนะทิ้งละ
ผ่านนะ สแตนแอนด์
กดวิ
ขอแค่ตก
โอ้ย
ขอ
แต่พวกสเกลพลังมัน จะวัดหรือเปล่า เลื่อนเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้ามึงไม่มี
แหม
มึงไม่มีโจมตีตายเลยนะ เอาไง
เล่นให้ตัวเองเสี่ยง
ให้คนอื่นท้าสู้ได้มีที่ไหนดีบ้างเอา
เปิดห้าวะ
เปิดห้าแต่ว่า
สาม
ไม่ได้ลง
อืม
พัฒนาสาม
อุ้ย ตายละลาก่อนนะ
บวกห้า
บอกตึ๊กตึ๊ก
เดี๋ยวผมเรียนไม่กูยังเรียนไม่กูยัง
ไม่รู้ไม่สนใจมึงเลยไปกัน
โอ้โห
เจ็ด
โอ้โห
ที่เข้าไปไหนหมด
โอ้โห
ถ้าโอ
น้องกระต่าย เรากระต่ายสักถ้วยไหมครับ
13 18
ช่วยไหมหนึ่ง สองอย่าพึ่ง หนึ่งสองสามไม่มีเปิดหมดครับ
ตี
จั่วสามป่ะใช่ป่ะ
10
อ้าวจั่วไป
16 26
กูงงจะกระโดดตีคนอื่นทำไมวะ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วมือแตก
เป็นปิดอีกแล้วมึงอะ แล้วไปหาเรื่อง
โอ้
คนนั้นละเสีย
เอาเดี๋ยว อะไรอยู่บนมือดูตรงไหน เฮ้ย
คนนี้ก็มีเหมือนกัน
หงายการ์ดท้ายเกมครับโอ้โห อยู่บนมือไหมไม่ออกอ้าวก็แชมป์ เย้ เป็นไงครับ ถามหน่อยว่าแบบนี้ลื่นไหมลื่นไหม
โอ้โห ถ้าปลดแบนมาก็สนุก
บอกเลยพลังแบบนี้ที่ลอยอยู่
ใช่
นี่ก็จบไปแล้วครับสำหรับ พรีเมียม นะครับ เดี๋ยววันพุธนะครับ DBT 02 ของภาคดีครับจะออกนะครับ ใครที่สนใจก็ได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ นอกจาก DP 02 วันพุธที่ 9 นี้แล้วก็มี Playmat 2 ลายของแวนการ์ดแล้วก็มี Modify NBT 04 มาด้วยนะครับ และพุธถัดไปคือพุธที่ 16 นะครับ ก็มี แวนการ์ด DCP 03 ออกเป็น 2 ตัดชับๆๆออกมาต่อเนื่องกันเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับของใหม่มาเดี๋ยวเรามารีวิวมาโจยมาสนุกกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ โดยแชมป์
บ๊ายบาย
โกงว่ะโกงว่ะ <laughs> ขี้โกงอะโกงมาถึงขี้โกงอะแล้ว